พอละค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัผมฟลุ๊คภูสิทธิ์ครับ
บ ผมปูนปั้นจิตตบุญครับ
วันนี้พวกเราอยู่กันที่ ALAND New Location ครับผมชั้นสองไอคอนสยามครับ
โอ้โหเสร็จสับ
อ่า จัดเต็ม
ไหนพูดถึงสไตล์การแต่งตัวของเราวันนี้หน่อยสิเป็นยังไง
อ่ะ
สไตล์การแต่งตัวของปูนปั้นใช่ไหมครับวันนี้ปูนปั้นอะมาในลุคเหมือนแบบ street boy แล้วก็เหมือนจะร้อนแต่ก็หนาวเพราะว่าเรามีการถอดหนึ่งชิ้นเพื่อมาผูกที่อกเขาเหรอครับผมเพื่อ
ร้อนแต่ก็หนาว
งงไหมแล้วเพราะว่าเราใส่เสื้อแขนยาวด้วยครับนี
อ๋อ
่
อ่ะ
แล้วเราพี่ฟุกล่ะ
ปกอ่ะ เป็นสไตล์ที่ผมไม่เคยแต่งเท่าไหร่ คือคือผมอาจจะชอบแต่งแนว street แต่วันนี้ได้ลองแนวแบบ Korea คือหลังจากที่ใส่เสื้อผ้าปุ๊บพูดไทยไม่ได้นะทีแรก อันยองอันยอง
อันนี้คือ เพิ่งเรียนไทยเมื่อกี้เลยเนาะเพิ่งเรียนไทย
เออ
อันยองฮาเซโยอย่างเดียว
เลย
เออ
เลย ใช่วันนี้ถือว่าแบบ ผมว่าดีมากเลยเป็นทางเลือกที่ดีมาก
เขาเหมือนโอป้าเกาหลีปะ
เหมือนคือจริงๆอ่ะเขาอะสลัดคราบความเป็นลุงของเขาได้ได้หมดจดในงานนี้เลยครับผม
อืม
เหมือนจะดีนะเขาบอกว่า
สลัดคราบอย่างหมดจดด้วย
เหมือนที่ผ่านมาลุงเลยไงไม่รู้
ใช่วันนี้เขาเป็นแบบว่าเป็นโอปป้า
ใช่วันนี้ถือว่าดีมากดีมากที่แบบ ได้ได้มีโอกาสครั้งแรกเลยผมกับน้องที่มาเดิน
ใช่ครับมาเดินแล้วก็มาร่วมกิจกรรมมาเปิดช็อปใหม่อะไรครับรู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับ
เป็นเกียรติมากๆใช่ใช่
อาถามหน่อยถ้าเลือกหนึ่งชิ้นให้กันและกันจะเลือกอะไรให้
อืมถ้าของพี่ฟุก
อืม
ปั้นอยากเลือกกางเกงขายาวให้เขาครับเพราะจริงๆแล้วอ่ะเหมือนแบบเขาว่าตัวพี่ฟุกเองเขาชอบใส่กางเกงขาสั้นแล้วมันแบบ
พี่ไม่มีเงิน
เราเราค่อนข้างห่วงเราค่อนข้างห่วงหน่อยอะไรเงี้ยค่อยไปโชว์ในซีรีส์เอา
อ๋อเขาห่วงอยู
เอาเขาเขาห่วงเขาห่วง่
อยาก อยากอยากให้โชว์ในหน้าที่การงานดีกว่าอ๋ออย่างเงี้ยครับผมก็เลยอยากเลือกกางเกงขายาวให้แล้วก็ที่สำคัญ
อ่า อืม
ขายของเลยคือที่นี่มีกางเกงหลายสไตล์มากๆให้เลือกให้เลือกชมกันนะครับผมอย่าลืมมาดูกันด้วยนะฮะ
เออ
อืมอืม
พี่ฟุกก็ด้วยนะครับ
ได้ได้เลยครับ
อาค่ะแล้วพี่ฟุกล่ะเลือกอะไรให้น้อง
คือถ้าเอาจริงๆคือ วันนั้นผมมาเจอน้องแล้วน้องใส่แจ็คเก็ตแล้วรู้สึกว่าเอ้ย มันเหมือนเพิ่มมิติ dynamic บางอย่างให้กับให้กับตัวน้องมากๆเลยอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าที่นี่ก็มีแบรนด์ที่น่าสนใจเยอะมากถ้าเป็นแจ็คเก็ตเหรอครับ ถ้าแนะนำก็จะเป็นพวกแบรนด์แบบโรแมนติกข่าวผมว่าสวยอืมเป็นแนวแบบ
อ่า อืม
Korea แต่ว่าเพิ่มแบบให้ดูดูเท่ดูแบบ
ให้มัน complete look มากขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับโอเค
ใช่
งั้นให้น้องคู่หน่อยค่ะเอแลนด์ให้แฟนมาช้อปปิ้งหน่อยที่ที่ไอคอนสยามจ้า
หืม
อ่ะพี่พี่ฝากเลยอ่ะพี่ฝากพี่ลองเชิญชวน
เอาจริงๆอยากเชิญชวนทุกคนครับมามาที่ร้าน ALAND กันที่ชั้นสามไอคอนสยามคือ
ชั้นสอง
<laughs> ชั้นสองไอคอนสยาม
อ๋ออ๋อขอโทษดีครับขอโทษดีครับ
เนี่ย
ไม่อยากให้เปิดอีกชั้นสาม
อ๋อคือเปิดเป็นบันไดเลื่อนแบบเชื่อมขึ้นไปเลย
เปิดทั้งชั้นสองและชั้นสาม
อ่า
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
สอบซ้
ก็อยากเชิญชวนนะครับผม ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านแฟนคลับทุกๆท่านหรือว่าคนทั่วๆไปเลยครับผมไม่ว่าทำงานอะไรสามารถมาช็อปได้ที่ร้าน
อ่าไม่เกี่ยว
ALAND ชั้นสองไอคอนสยามเลยนะครับ
แล้วป้าน่ะก็เชื่อว่าทุกคนอ่ะมีแบบมีสไตล์ของตัวเอง แล้วก็ก็อยากให้ทุกคน enjoy กับการแต่งตัวมากขึ้นนะครับ แล้วก็เหมือนอ่ะปั้นแล้วก็ปั้นก็เชื่ออีกหนึ่งอย่างว่าถ้าทุกคนมา ALAND ที่ไอคอนสยามแล้วอ่ะทุกคนจะไม่ได้ออกไปโดยที่แบบมือเปล่าแน่นอน แล้วก็ติดอยู่ต่ำๆคือ
อืม
สอง ชั่วโมงแน่นอนฮะ ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอนใดแต่ว่าทุกคนได้ติดอยู่ในนี้แน่นอนครับผม
ใช่ หรือว่าถ้าสมมติวันหนึ่งเราแต่งตัวเยอะแล้วเราคิดสไตล์ไม่ออกนี่เดินมาที่ร้านเลยแล้วบอกว่า
ใช่
พี่ครับพี่ครับ อยากแต่งแนวนี้อยากแต่งแบบนี้มีแนะนำไหมนอกจากเรื่อง
อ่า
product แล้วยังเรื่องของการบริการก็ดีมากๆเช่นกันครับ
ใช่ครับผมฝากด้วยนะครับ
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับร้าน ALAND
ที่ไอคอนสยามชั้นสองฮะ
เก่งมาก
อ่าค่ะ <laughs> เรียกแดนทิทาทะลุห้าแสนไปแล้ว
ว้ายดีใจมากเลยขอบคุณทุกคนที่เข้าไปดูเข้าไปแบบปั่นวิวให้คุณป้านให้พี่ฟูกให้พี่สไปแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านนะครับผมทุกคนอ่ะเหมือนมีการคุยกันมีการแบบประชุมกันอะไรเงี้ยก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณอย่างสุดสุดหัวใจเหมือนกันครับผม
ใช่ขอบคุณมากครับไม่คิดไม่ฝันเลยว่า teaser ของพวกเราตัวน้อยๆคนน้อยๆคนหนึ่งเนี่ย
อืม
ไม่ใช่คนน้อยๆกลุ่มน้อยๆจะได้รับความสนใจขนาดนี้ก็อย่าลืมติดตามนะครับผมเราจะ ตั้งใจ
ตั้งใจ
ถ้ามีโอกาสได้ถ่ายทำแล้วผมเชื่อว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
นี่ละถูกอ่ะเราพูดต่อ
จะต้องมีโอกาสได้ถ่ายทำเพราะว่าคุณสไปซ์บอกแล้วนะว่าถ้ามีโอกาสได้ถ่ายทำนี่เขา
ใช่
เขาจะบวชเขาจะบวชนะ
เขาจะทำอะไร
ผู้จัดคุณจะไปบวชเหรอ
ผู้จัดจะบวช
เขาจะเขาจะบวชนะ
แล้วบวชทั้งหมดสิบสองพรรษา
ใช่
ว้าวแล้วเราจะได้ถ่ายไหมซีรีส์อะ
ไม่คือถ่ายเสร็จแล้วก็บวชครับ
อ๋อแล้วทิ้งเราเลยเหรอ
ทิ้งเราเลยแล้วเราก็จะไปนี่ซบอกบ้านคุณฟุก
ใช่ไม่ต้องห่วง
นี่เราวางแผนฆาตกรรม
ยึดอำนาจเลย
ใช่ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่ที่เอ็นดูพวกเรา
อ่าจ้ะหนึ่งสองพี่ฟุกล่วงไป
อ่า ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
อ่าอ่าค่ะ
ที่เอ็นดูผมเอ็นดูน้องมูลปั้นแล้วก็เอ็นดูทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกๆท่านเลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกๆท่านด้วยนะครับทุกๆคนด้วย
อ่านี่ขนาดขนาดนี้คุณก็ยังฮอตเลยนะมีแฟนๆมารอ
อะไรนะครับ
จริง
ขนาดนี้ก็มีคนมารอ
ไม่ก็แฟนคลับคนอื่นด้วยผมก็ไป
เราก็คิดได้ยังไงเขาก็รอเรา
หรอ
ใช
หรอ
เมื่อกี้เขายัง่เรียกเลย
ขอบคุณมากนะที่มารอกัน
ค่ะมารอใช่ไหมคะ
ใช่
เออเห็นไหม
เห็นไหมล่ะ
เออแต่ละใช่ไปก่อนขอบคุณครับ
น่ารัก
เออ
ใจน่ารักน่ารักคือบางคนรอตั้งแต่ตอน
ตอนเช้าแล้ว
ตีห้า
ไม่ห้างยังไม่เป
อย่าให้มันเปิด
อ๋อตีห้ายัง
ิด
เออ
ประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงมาแล้วนะ
เออ
ใช่ไม่ให้รักได้ไงล่ะ
นี
เออ
ใช่ไหม
่
ทำไมเขาเนี่ยตอนช่วงนี้อะไรเขาโปรยเสน่ห์เลยอะหรือมันไหลออกมาเอง
มันเป็นธรรมชาตินะ
เออ
มันเป็นแบบสไตล์แบบ
ลุง
เข้าของนี้
เท่าหงอ่ะเอายังไงยังงงแล้วนะ
เห็นเวลางงไหมล่ะเขาเขาจีบไปเรื่อยอ่ะเขาจีบแบบ
เออ เออเอายังไงอ่ะ
แต่ว่าเข้าใจได้เพราะว่าเป็นแฟนคลับเราก็เลยอนุโลมไง
ใช่ไม่ได้อ่อยครับอร่อยด้วย
นี
เออ่
พอเธออายวะ
เอาดิเอาดิ
พอเธออาย
เออ อ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะให้
ครับ
ครับ
ฝากฝากแฟนๆช่วยปั่นวิวหน่อยรออึดใจเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาแล้ว
เอ่อปูนปั้นกับพี่ฟลุ๊กแล้วก็ทีมงานทุกท่านฝากทุกคนไปปั่นวิวแล้วก็เป็นกำลังใจให้แบบทีมงานทุกๆท่านด้วยนะครับผมตอนนี้คือทางเราค่อนข้างต้องการกำลังใจอย่างสูงครับผมแล้วก็ปั้นหวังว่าเราจะได้ถ่ายแล้วก็ทุกคนรออีกประมาณฮึบสองฮึบแล้วกันครับผมได้ถ่ายแน่นอนแล้วก็มีผลงานให้ทุกคนติดตามแน่นอนครับเร็วๆนี้ฮะ
ใช่น้องพูดเก่งมากขนาดนี้ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่
ฝากได้ค่ะ
ขอบคุณ
ะ
สวัสดีครับ
ครับ